ลงทุนน้อยได้กำไรดี มีงานแน่นอน โอกาสที่เราจะได้เป็นเจ้าของกิจการ โอกาสที่เราได้ทำกำไร แล้วก็ที่สำคัญได้รับความเชื่อถือจากลูกค้าด้วยเครื่องตั้งศูนย์ที่มีมาตรฐาน เราสามารถแก้ปัญหาให้คนใช้รถเขาไปทำที่ไหนมาก็ไม่หาย เมื่อเราทำรถให้เขาได้ดีแล้ว เราก็ได้รับความเชื่อถือจากเขาไปด้วย
ดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ
น้องๆช่างอย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไปวันๆ
ดีครับดีกว่าเดิม
อาชีพช่างคืออาชีพที่ดีอาชีพที่สุจริต
ครับ ครับสวัสดีครับ
แล้วตอนนี้เชือกตั้งศูนย์เนี่ยกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
ขอบคุณเครื่องตั้งศูนย์ MS เลยครับ ช่วยชีวิตได้เยอะเลย
เนื่องจากมันมีความละเอียด การเรียนรู้ไม่ยากเย็นครับ เรามีการสอนฟรีทุกวันศุกร์นะครับ ลงทุนน้อยได้กำไรงาน เราเริ่มต้นเก็บลูกค้าเนี่ยนะฮะ2ล้อหน้า 800 บาท ตั้ง 4 ล้อ 1,600 บาท วันหนึ่งคุณตั้ง 3 คัน 4,800 บาทนะครับ แต่มีบางที่ตั้งได้ถึง 10 คันนะครับ800 บ้าง 1,600 บ้างก็รวมๆกันครับวันหนึ่งก็ได้เกือบหมื่นบาท แล้วยังนำไปสู่การซ่อมช่วงล่าง การเปลี่ยนช่วงล่างก็ยังสามารถขายได้กำไรได้อีก ลงทุนแค่หมื่นกว่าบาทก็สามารถที่จะทำกำไรเป็นก้าวแรกที่ดีก้าวที่จะพาคุณไปสู่ธุรกิจของตัวเอง